และจากเรื่องของนโยบายพรรคการเมืองต่างๆนะคะ ที่ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นว่าจะมีทิศทางเดียวกันก็คือประชานิยมในการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำให้กับประชาชนถ้าหากเขาได้เป็นรัฐบาล ซึ่งตรงนี้นะคะก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับบรรดาผู้ประกอบการภาคเอกชน เพราะถ้าหากว่ามีการปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นจริง ก็จะไปส่งผลต่อบรรดาต้นทุนของเขาให้ต้องปรับเพิ่มขึ้นด้วย เขาก็เลยต้องมีการประชุมกันนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยนะคะเวลา 14 นาฬิกาทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้มีการนัดประชุมสมาชิกเพื่อร่วมกันระดมความเห็นในการแก้ปัญหาแรงงานขาดแคลน ปัญหาการใช้แรงงานต่างด้าว และปัญหาการปรับขึ้นค่าจ้างที่มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้น เพื่อวางแผนการปรับตัวและเสนอให้กระทรวงแรงงานนำเป็นข้อมูลเสนอให้กับรัฐบาลใหม่ต่อไปนะคะ และก็ยังเตรียมเสนอให้ทางคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนแก้ไขกฎระเบียบ ที่ปัจจุบันห้ามไม่ให้บริษัทที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจ้างแรงงานต่างด้าวมาทำงานยกเว้นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีทุนจดทะเบียนนับหมื่นล้านบาท ซึ่งส่งผลให้กิจการที่ต้องใช้แรงงานมาก เช่นอุตสาหกรรมอาหารเสื้อผ้ารองเท้าสิ่งทอ ซึ่งมีการจ้างแรงงานรวมกว่า 1 ล้านคนต้องประสบกับปัญหาการขาดแคลนแรงงานนะคะ ด้านนายพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่าได้เตรียมนัดหารือกับตัวแทนพรรคการเมืองต่างๆ ให้มารับฟังความเห็นและความต้องการของภาคเอกชนเพื่อให้การทำงานสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันในอนาคต วันที่ 20 มิถุนายนนี้ในเวลา 14 นาฬิกา โดยเฉพาะกรณีพรรคการเมืองที่มีนโยบายปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ คุณพยุงศักดิ์เห็นว่าค่าแรงขั้นต่ำเพิ่งมีการปรับขึ้นล่าสุดนะคะ เมื่อต้นปีที่ผ่านมา แต่ก็เข้าใจว่าหลายฝ่ายต้องการจะดูแลรายได้ของประชาชนในช่วงที่ค่าครองชีพสูงขึ้น แต่อย่างไรก็ตามไม่ควรลืมนะคะว่าหากปรับขึ้นค่าแรงเพิ่มขึ้นจะส่งผลต่อต้นทุนของผู้ประกอบการ โดยเฉพาะในส่วนของ SME ที่อาจได้รับผลกระทบมากที่สุด เนื่องจากต้นทุนการผลิตสูงแล้วต้นทุนค่าแรงขึ้นตาม ก็จะทำให้ผู้ประกอบการนั้นต้องปรับขึ้นราคาสินค้าตามไปอีกเป็นวัฏจักรค่ะ
ฟังดูเรื่องนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับพี่กุ้งกลัวเหมือนกันว่าเดี๋ยวหาเสียงด้วยการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำพอเป็นรัฐบาลก็ปล่อยขึ้นค่าแรงขั้นต่ำไปแล้วในอีกทางนึงก็ให้กระทรวงพาณิชย์ไปอนุมัติขึ้นราคาสินค้ากันทีหลัง
ค่ะ ก็จะสูงเป็นระดับแบบสูงสูงขึ้นไปอีกเลยค่ะ
ครับ